ครับตอนนี้เบาแจ็คมาอยู่ที่พิกัด น้ำตกเหวนรกนะครับท่านผู้ชม ตรงอุทยานเขาใหญ่นะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ก็จะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูบรรยากาศ ด้านในนะครับ น้ำตกเหวนรกนะครับ
บ่าวเหนือแจ๊คพาตะลอน คลิปหลากหลายไลฟ์สไตล์ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
ครับ เราก็จะเข้าไป น้ำตกเหวนรกแล้วครับ อันนี้ก็คือเป็นทางเดิน ช่วงต้นๆเข้าไปในน้ำตกเนาะครับ ตอนนี้ช่วงต้นๆนี่นะก็ยังไม่ได้ยินเสียงน้ำตกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นครั้งแรกของบ่าวเหนือแจ็คพาตะลอนนะครับ ที่จะเข้ามาสัมผัสกับน้ำตกข้างในนะครับท่านผู้ชม และเราเข้าไปดูด้วยกันนะครับ ไปพร้อมกันนะครับ แต่เงียวแต่เงียวแต่เงียว ไปข้างในด้วยกันครับ
พอเราเดินเข้ามาได้สักพักนะครับท่านผู้ชมเราก็ได้มาเจอกับสะพานแดงนี่นะครับ ยาวเหมือนกันนะครับ เป็นจุดเช็คอิน จุดถ่ายรูป จุดถ่ายวิวจัดงามจัดงามตรงนี้ได้เลยนะครับ ตามมาครับตามมาครับท่านผู้ชมตามมากับบ่าวแจ็คครับ เห็นสะพานแบบอีนะครับท่านผู้ชม เป็นดีแค่เดินแคทวอล์กขนาดเลยนะครับท่านผู้ชม แต่เดินบ่ได้นะครับบ่าวแจ็คอายเปิ้นนะครับ <laughs> แม่น้ำสายนี้นะครับ เป็นต้นของน้ำตกที่เรากำลังจะเดินไปดูนะครับท่านผู้ชม ที่สำคัญท่านผู้ชมเข้ามานะ จะไปดีลืมพกน้ำมาตวยนะครับ
นะครับท่านผู้ชมน้ำมันใสนะครับ น้ำน่าเล่นเลยนะครับ ตรงเนี้ย สะพานตรงนี้ก็สวยงาม โอ้โห นู่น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  โอ้ดูไม้ดิ น้องดูไม้ดินะมันเอมันตายนานแล้วก็สวยเนาะ
อดใจบ่ได้ อดใจบ่ได้ ว่าจะบ่เดินแคทวอล์กแล้วนะ เนี่ยมันเห็นแล้วมันยั่วครับท่านผู้ชม เห็นแล้วก็ต้องเดินสักรอบเนาะ อันมันบ่ใจบ่าวแจ็คนะครับท่านผู้ชม แม่นก็ครับ <laughs>
สายรู้ว่าจะดีนะบอกเยอะไง ดูดิดูโทรศัพท์
ตรงนี้ก็โอเคนะครับ ตรงนี้อะไรอ่ะ สกัดเฝ้าระวังช้างป่า อ่า อ๋อ น้องตรงนี้ปู่ว่าเป็นที่สกัดช้างนี่เนี่ยน้อง คือตัวช้างตัวใหญ่ๆมันออกมาไม่ได้ไง มันก็เลยเขาถึงเรียกว่าสกัด สกัดช้าง
เหมือนมีเหรียญด้วยนะป่ะ
เรียนอะไรอ่ะ
ที่เขาวางอยู่ที่เสา
อ๋อ เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับ
ช้างไม่การอย่างนี้ ช้างไปได้ ไปถึงกระโดดลงเลย บ้า นี่ขาขาข้างหลังก็แดงข้าง
ครับเวลาเรามาเที่ยวน้ำตกนะครับ เราก็พยายามเดินกันช้าๆนะ สมมุติว่า อ่า ทางเดินเข้าไปมันไกลเนาะ ถ้ามันไกลเราก็พยายามเดินช้าๆไม่ต้องไปรีบเร่งมันนะ ถ้ารีบเร่งมันอะคือว่าเราก็จะเหนื่อยอะ อืม เดินเหนื่อยแล้วก็มันจะไม่สนุกอะครับท่านผู้ชม เราก็ต้องพยายามค่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะได้ สัมผัสกับน้ำสวยๆงามๆ โอ้โห นี่
โอ้
ผาอยากจะลงไปถ่ายรูปตรงนั้นเนาะ กระโดดลงไปดีมั้ง <laughs> เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะครับท่านผู้ชม
ถ้าไม่ชิวๆเอาเชือกอะ
อ่า ป่ะ เหลืออีกนิดเดียว อะไรจะเกิดขึ้น เออไม่อ่านนะขี้เกียจอ่านแล้วป้ายอ่ะ ขอไปเห็นน้ำตกก่อนแล้วกัน ป่ะเดินต่อครับท่านผู้ชม อันนี้ยังไม่ถึงน้ำตกนะครับ ครับ เราก็เดิน มาเดินตรงสะพานตรงนี้นะครับ วันนี้เที่ยวยาวเลยนะครับ บ่าวแจ็คอะ เที่ยวจนเดินไม่ไหวนะครับ <laughs> จนไม่มีแรงจะเดินนะครับ แต่ก็อยากจะเที่ยวนะครับ นี่แหละนะครับ เขาถึงเรียกว่าไม่รู้จักพอ <laughs> เนี่ยครับฮะ เนี่ยครับ
เหนื่อยไม่เหนื่อยสังเกตดูหน้าบ่าวแจ็คด้วยครับ อากาศมันออกแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs>
โอ้ มาถึงตรงนี้แล้วเนาะ ก็บางทีบางคนเพิ่นก็มานั่งพักมายืนพักก่อน มายืนพัก เพื่อที่จะ เดินต่อไปเรื่อยๆ แต่บ่าวแจ๊คก็จะเดินไปเรื่อยๆแหละครับ อ๋องดเข้าชมห้าโมงจนถึงหก แต่เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โหตรงนี้บันไดตรงนี้
ตัวเล็ก
กบบันไดตรงนี้
เมย์ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องลงนะ
ดูดิ
แม่ไม่ไป
มันเป็นบันได <laughs> อย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมสี่สิบห้าองศามั้งน่ะ
มากกว่า สี่สิบห้า องศาอีก ด้านในน้ำตกนี่นะครับท่านผู้ชม บะหมี่เครื่องดื่ม บะหมี่ของขายนะครับ พกน้ำเข้ามาด้วยนะครับ
ลงได้ลงได้
เดี๋ยวไม่งั้นนะท่านผู้ชมจะกระหายน้ำนะครับ
เดินช้าๆมาแล้วอ่ะ มาแล้วเนาะเราก็ต้องลงนี่แหละครับสภาพ โห ครับมุมตรงนี้ช่วงตรงนี้มันจะชันหน่อยนะครับท่านผู้ชมเวลาเราลงไปนะครับก็ให้ระวัดระมัดระวังหน่อยนะครับไม่ต้องไปรีบร้อนลงนะครับ
หาใครหันขนาดว่าน้ำตกมันหน้าตามันเป็นจะใดเนาะ ทำไมท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวเปิ้นมาแอ่วกันนักขนาดอะ ใครหันน้ำตกขนาดเลยเนี่ยตอนเนี้ย ลงสุดบันไดนี่นะ ก็จะถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม เห็นน้ำตกนู่นน่ะ อืม
ทีนี้บ่าวแจ็คลงบ้าง บ่าวแจ็คลงบ้าง มาจับไหลมากรอบเร็วๆดิ
เลยอะแต่เลย
ไม่ได้ต้องต้อง
พอสู้ผักเลย
ท่านผู้ชมก็ดูบันไดเองเต๊อะ ดูดิ บันไดมันชันขนาดเนี่ยครับท่านผู้ชม ต้องค่อยๆลงกันมานะครับ แล้วก็เวลาตอนกลับก็ค่อยๆขึ้นไปนะครับ ถ้าบ่อั้นนะตะคริวมันจะกินขาเน้อ
น่ะ ไหวปะน่ะ
นู่นนะครับไกลถึงนู่นเลยนะครับเหมือนกับเราปีนเขานี่แหละเหมือนกับเราปีนเขาแต่พอดีมันมีบันไดให้เราอะครับ แล้วก็เรามาดูน้ำตกตรงนี้นะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ คุ้มครับคุ้มที่ได้ลงมาดูนะครับ ได้มาถึงน้ำตกอ่าเหวนรกนะครับ สมแล้วนะครับที่ตั้งชื่อว่าเหวนรกอุ้ยน้ำลายไหล <laughs> เนี่ยครับ โอ้โหละอองละอองน้ำตกมันปลิวมาถึงที่นี่เลยนะครับ โห โอ้โหท่านผู้ชมดูดิดูดิดูความอลังการดิน้ำตกโอ้โห ธัมโมสังโฆเหียเตอร์โอ้โหดูดิ สมแล้วล่ะที่นักท่องเที่ยวเปิ้ลลงมากันนะสูงใบสูงบอด สูงแต่แต่กะเนี่ยพอนี่กะ โห ละอองน้ำนี่นะมันมากระเด็นมันถึงที่บ่าวแจ๊กเลยนะครับ
น้ำตกเหวนรก อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ
กระแพง
พอเราเดินมาถึงอยู่จุดจุดตรงนี้นะครับท่านผู้ชม มันมีอารมณ์อ่ะ มีอารมณ์ม่วนอกม่วนใจขนาดเลยนะครับ สุขใจขนาดที่ได้หันนะครับ
ดูท่านผู้ชมดิดอกไม้สวยๆเต็มเลยอะ ดูดินะโอ้โห ไปเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมอ่านักท่องเที่ยวเขาก็มาถ่ายรูปกันเนาะ นะครับโอ้โห เออ
น้ำเย็นชื่นใจ
ครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งของน้ำตกเหวนรกนะครับ อันนี้ต้นต้นน้ำตกนะครับ ก็จะแวะล้างไม้ล้างมือนะครับแล้วพอดีเห็นตรงนี้มันสวยงามครับท่านผู้ชม เนี่ย สวยงามแล้วบ่าวแจ็คเลยมาถ่ายเก็บคลิปให้ท่านผู้ชมดูครับ เนี่ย น้ำเย็นเย็นเย็นแตะๆโอ้โห นะครับแล้วก็ตรงนู้นเป็นสะพานนะครับสะพานที่เราจะเดินไปอ่าน้ำตกนะครับความสูงนะหกสิบเมตรนะครับน้ำตกเหวนรกนะครับเดินไปทางนู้นนะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่อีแม่ลงแล้วตรงนั้นเดี๋ยวน้ำเชี่ยวนะเดี๋ยวน้ำจะพาไปนะเอาตรงที่ง่ายๆนี่สิอีแม่ เออหานี่นะ เนี่ยครับท่านผู้ชม แต่เดินเดินแถวแถวนี้นะก็คอยดูพวกอ่าสัตว์ด้วยนะครับไม่ใช่คอยระวังสัตว์ประหลาดนะครับ <laughs> พวกแมงมุมพวกอ่าสัตว์ที่ว่ามันมีพิษเนาะมันก็จะเป็นภัยกับเราเราก็ต้องคอยระวังระวังหน่อยนะครับ เนี่ยโอ้โห นะครับ บางคนเปิ้ลก็เดินผ่านจากมุมตรงนี้จุดตรงนี้ไปเนาะ คงจะเหนื่อยอะแต่บ่าวแจ็คมาแล้วก็ต้องมาสัมผัสด้วยนะครับ
หลัง มานะ ถ่ายแล้วไม่เอาแม่เปิดว่า ไม่เอาละ มีน้ำตกละ นั่นมุมที่มันยากๆคนมาไม่ถึงนะที่เราถ่าย
ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ็คพาตลอดมาโดยตลอดนะครับขอบคุณกำลังใจทุกๆคลิกเลยนะครับขอบคุณนักๆนะครับที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้ามีอะไรอย่างนี้นะครับคอยติดตามคลิปของบ่าวแจ็คนะครับ เฮงๆรวยๆกันนะครับ
โอเคป่ะ อ๋อ
แล้วเจอกันใหม่นะครั
แช่
บ
เอนี่ดิ